วิธีที่จะได้เงินคืนจาก ดิไอคอน Group นะครับสำหรับผู้ที่ได้รับความเสียหายกรณี ดิไอคอน Group เนี่ยครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าอยากได้เงินคืนเนี่ยต้องทำตามนี้นะครับประเด็นแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคุยกับผู้บริหารแล้วนะครับแล้วตกลงว่าเขายินดีคืนเงินกับคุณนะครับก็สามารถที่จะไปรับเงินคืนได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรส่วนในคดีอาญาถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเจ็บแค้นโกรธเคืองนะครับก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับก็ไปแจ้งความต่อนะครับเราก็สามารถที่จะได้เงินคืนด้วยแล้วก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้ด้วยก็อยู่ที่เรานะครับความสมัครใจของเราเองนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะทวงแล้วทวงอีกนะครับเขาก็ไม่ยอมคืนตรงนี้นะครับ เบื้องต้นเลยคุณต้องไปแจ้งความนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่แจ้งความเนี่ยเวลาที่คุณต้องการทรัพย์สินคืนเนี่ยไม่คุณก็อาจจะต้องไปฟ้องเองหรือว่าไปแจ้งความในวันหลังเนี่ยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากนะครับตอนนี้ตำรวจเขาเปิดให้แจ้งความเบื้องต้นเนี่ยคุณต้องรีบไปแจ้งความนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยเป็นผู้เสียหายมีสิทธิ์ตามที่ผู้เสียหายควรจะได้รับนะครับซึ่งในส่วนเนี่ยเดี๋ยวตำรวจเขาทำคดีนะครับเขาก็จะสรุปสำนวนนะครับถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่ามันมีมูลเนี่ยเขาก็สั่งฟ้องนะครับส่งไปอัยการแล้วส่งไปศาลเมื่อไปศาลปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมีใบมาให้คุณกรอกนะครับในฐานะที่คุณเป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาจะมีใบมาให้กรอกเอ่อให้คุณกรอกเนี่ยว่าคุณเนี่ยเสียหายอะไรบ้างนะครับคุณก็แนบหลักฐานไปนะครับแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับว่าคุณเนี่ยเสียหายไปเท่าไหร่ลงเงินไปเท่าไหร่นะครับหลงเชื่ออะไรบ้างนะครับ พอคุณกรอกแล้วเนี่ยปุ๊บสมมตินะว่าศาลพิพากษาว่าไอคอนกรุ๊ปแพ้นะครับบรรดาบอสบอสแพ้เนี่ยนะครับศาลเอ่อทรัพย์สินที่ยึดมาเนี่ยเขาก็จะมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายกรณีที่คุณไม่ได้แจ้งความเนี่ยคุณไม่เป็นผู้เสียหายคุณก็จะไม่เกี่ยวข้องกับคดีซึ่งเมื่อคุณไม่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยครับคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์สินอะไรเลยนะฮะแต่ว่าถ้าคุณไปแจ้งความเป็นผู้เสียหายปุ๊บเนี่ยพอเวลา สมมุติว่าเราชนะปุ๊บเนี่ยนะครับทรัพย์สินต่างๆที่เขายึดมาเนี่ยเขาก็จะมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายที่ไปแจ้งความไว้นะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าการแจ้งความเนี่ยมันมีความสำคัญไหมมันก็มีอ่ะถ้าคุณไม่แจ้งความคุณก็ไม่ใช่ผู้เสียหายคุณก็ไม่เกี่ยวข้องกับคดีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์สินที่เขาเฉลี่ยคืนมาให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปแจ้งความปุ๊บเนี่ยเราเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นผู้เสียหายปุ๊บนะครับเวลาที่เกิดชนะคดีขึ้นมาเนี่ยทรัพย์สินต่างๆที่เขายึดไม่ว่ารถหรูนะครับนาฬิกาหรูๆหรือว่าที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะไปขายนะครับแล้วก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนที่ใครที่ตกเป็นผู้เสียหายแล้วได้เงินคืนนะครับรีบรีบเลยนะครับไปแจ้งความอย่ารีรอนะครับบางคนถามว่าไปแจ้งวันนู้นวันนี้ทันไหมคือคุณไปให้เร็วที่สุดนะครับก่อนที่เขาจะสรุปคดีแล้วก็ส่งให้อัยการส่งให้ศาลถ้าเกิดว่าเขาสรุปไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วคุณเพิ่งไปแจ้งทีหลังเนี่ยมันจะ ยากหน่อยละมันจะเกิดปัญหานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจเขาเปิดให้ไปแจ้งความนะครับก็ขอให้รีบนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะลำบากแล้วก็มีปัญหาได้นะครับในภายหลังครับ